สวัสดีค่ะ พบกันนะคะในห้องเรียนแห่งการเรียนรู้นะคะ เช่นเคยเลย วันนี้พี่เมย์จะเอาความรู้เรื่องเกี่ยวกับแม่เหล็กดึงดูดเงิน เราจะทำยังไงให้ตัวเรานั้นนะคะ เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินได้อย่างไรนะคะ จะทำยังไง จะมีพลังงานแบบไหน เงินถึงจะรักเรานั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาทวนกันก่อนนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำอยู่แล้วก็คือการสำนึกรู้คุณนะคะ เงินนั่นเอง สำนึกรู้คุณเขาจะได้มีเพิ่มนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีเงินเพียงเล็กน้อยนะคะ ไม่ว่าจะมีแค่ไหนคุณจะต้องสำนึกรู้คุณกับเงินที่คุณมีก่อนนะคะ แล้วก็เงินที่เคยมีด้วย ต้องสำนึกรู้คุณด้วยนะคะ แล้วหลายๆคนนะคะ คนที่ได้เรียนนะคะ ในห้องเรียน 28 วันปฏิบัติการนะคะ มหัศจรรย์แห่งชีวิตนะคะ 28 วันมหัศจรรย์กับชีวิต พี่เมย์มั่นใจว่าคุณจะต้องมีความรู้แล้วนะคะ ว่าวิธีการสำนึกรู้คุณนะคะ การสำนึกรู้คุณที่คุณจะทำนะคะ เพื่อที่จะให้ได้เงินเพิ่มพูนนั้น คุณจะทำยังไง พี่เมย์มั่นใจว่าคุณจะมีความรู้แล้วแน่นอน แต่วันนี้นะคะ เรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องการสำนึกรู้คุณดึงดูดเงินนะคะ การสำนึกรู้คุณนั้นพี่เมย์เคยบอกไปแล้วว่าถ้าเราสำนึกรู้คุณเท่ากับว่าเราเห็นความสำคัญของสิ่งนั้นนะคะ การสำนึกรู้คุณเงินก็คือเห็นความสำคัญของเงินนั่นเองนะคะ สำนึกรู้คุณเขาให้ความสำคัญนะคะ ว่าเขาสำคัญกับเรามากแค่ไหนนะคะ และการสำนึกรู้คุณก็คือการคิดสิ่งดีๆ พูดแต่สิ่งดีๆ แล้วก็กล่าวคำขอบคุณจากความรู้สึกในหัวใจของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะจะพูดให้ FC พี่เมย์นะคะ ได้จดจำนะคะ จดจำคำนี้ของพี่เมย์ไว้นะคะ คนที่สำนึกรู้คุณจะได้รับและมีเพิ่มมากมายอย่างเหลือเฟือ คนที่ไม่สำนึกรู้คุณ หรือคนที่ไม่เห็นความสำคัญของสิ่งใด คนคนนั้นจะถูกลดทอน แล้วก็ถูกริดรอนหรือถูกลิบสิ่งเหล่านั้นไปจากคุณในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าตอนนี้นะคะ เราเป็นคนที่ สำนึกรู้คุณกับสิ่งที่เรามีแล้วหรือยังนะคะ การสำนึกรู้คุณเพื่อเป็นแรงดึงดูดเพื่อให้ได้สิ่งเหล่านั้นเข้ามาพี่เมย์บอกเคล็ดลับไปแล้วว่าทำแบบไหนวันนี้จะทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่วันนี้หัวข้อของเราก็คือ 4 สิ่งที่ทำให้คุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ถ้าคุณมี 4 สิ่งนี้ ไม่ว่าตอนนี้สถานการณ์ทางการเงินคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ เงินที่คุณมีอยู่เพียงเล็กน้อยก็จะดึงดูดเงิน เข้ามาหาคุณได้อย่างเหลือเฟือเช่นเดียวกัน ถ้าคุณปฏิบัติอย่างที่พี่เมย์บอกคุณต่อไปนี้นะคะ เพราะว่า พี่เมย์มาบอกคุณคือกฎของแรงดึงดูด กฎของจักรวาลนี้และจักรวาลนี้นะคะ มีความลับที่พี่เมย์เอาความลับมาบอกคุณนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้จะบอกว่า4สิ่งนั้นเดี๋ยวค่อยคุยนะคะ เอาใครที่บอกว่าพี่เมย์หนูรู้แล้วล่ะ เรื่องการปฏิบัติการสำนึกรู้คุณเกี่ยวกับการดึงดูดเงินน่ะ หนูรู้แล้วว่าจะต้องทำยังไง ถ้อยคำมหัศจรรย์หนูก็รู้แล้วว่าจะต้องใช้ถ้อยคำแบบไหน ให้ลูกข้ามนะคะ ให้หนูนะคะ ข้ามไปตรงเนื้อหาสำคัญใจความสำคัญนะคะ ในตอนช่วงท้ายได้เลยนะคะ ว่า4หัวข้อที่คุณจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน แล้วคุณจะต้องทำแบบนี้ในทุกๆวันในชีวิตประจำวันของคุณ คุณต้องมีพลังงานเหล่านี้ พลังงานเหล่านี้จะเป็นพลังงานที่ทำให้คุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินนั่นเองนะคะ ทีนี้ตอนนี้พี่เมย์อยากจะทวน เรียกว่าอยากจะพูดคุยกับทุกคนนะคะว่าจริงๆแล้วเรื่องเงินทุกคนคิดว่าสำคัญไหมคะ เรื่องเงินเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจริงๆแล้วเงินเนี่ยเป็นตัวบันดาลสุข บันดาลชีวิตให้เป็นสุขในทุกๆเรื่องนะคะ เรื่องอะไรบ้างที่คุณใช้เงิน ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวันใช้เงินหมดเลยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่คุณมีนะคะ ใช้เงินทั้งนั้นเลยนะคะ สิ่งที่คุณสัมผัสอยู่ทุกวันนี้ในชีวิตประจำวันใช้เงินทั้งนั้นเลยนะคะ ทีนี้พี่เมย์อยากจะให้คิดตามแบบนี้นะคะ พูดอีกแล้วนะคะ ย้ำอีกแล้ว อยากให้เข้าไปในส่วนลึกของจิตใจของทุกคนนะคะ ว่าสิ่งที่พี่เมย์จะพูดกับคุณต่อไปนี้นะคะ ให้คิดตามพี่เมย์ทีละ step ทีละขั้นทีละตอน ให้คิดไว้เลยนะคะ ว่า สิ่งที่คุณจะต้องขอบคุณแรกสุดก็คือเงิน นะคะสาวๆทั้งหลายหนุ่มๆทั้งหลายคนที่บอกว่าอยากสมหวังในความรัก ถ้าคุณมีความรักถึงแม้จะเป็นรักแท้แต่ไม่มีเงินความรักราบรื่นไหม ถามคำเดียว แล้วอย่าบอกว่าโอ๊ยพี่เมย์หน้าเงินเนาะเห็นเงินสำคัญเนาะ พี่เมย์ถามก่อนมีใครปฏิเสธบ้างว่า ถ้าคุณมีรักแท้แต่คุณไม่มีเงินน่ะ ปัญหารักแท้เกิดขึ้นไหม ถามจริงๆเลย มันเป็นเรื่องเดียวกันไหมความรักกับเงินน่ะตอนนี้พี่เมย์บอกเลยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่คุณจะต้องทำก่อนที่คุณจะมีคู่นะจริงๆแล้วนะในความคิดเขาเรียกว่าในความคิดในจิตวิญญาณของคนเราก่อนที่เราจะสร้างครอบครัวเราจะต้องประสบความสำเร็จนะคะประสบความสำเร็จก่อนเป็นคนที่มั่งคั่งก่อนเป็นคนที่พร้อมซะก่อน ถ้าคุณเป็นคนที่พร้อมแล้วคุณมีเงินมีทอง นะคะทุกอย่างจะราบรื่นไปหมดเลยเพราะในความสัมพันธ์การที่คุณจะพาคู่รักคุณนะคะออกไปนอกบ้านนะคะไปเขาเรียกว่าไปสร้างบรรยากาศอันโรแมนติกไปทานข้าวนอกบ้านบ้างชีวิตประจำวันทุกวันทุกคนใช้เงิน แล้วคุณต้องมีเงินต้องมีความมั่นคงก่อนนะคุณถึงจะมีความรักที่มั่นคง นะคะ ถ้าคุณยังไม่มีเงิน คุณจะมีปัญหาเรื่องความรักถึงแม้จะเป็นรักแท้มันก็ต้องมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องเงินปัญหาเรื่องเงินเพราะฉะนั้นเรื่องเงินนี่สำคัญเรื่องเงินคือเรื่องใหญ่วันนี้ทำไมพี่เมย์ถึงมาพูดเรื่องเงิน แน่นอนว่าทุกคนนะคะต้องการเงินแล้วก็รักเงิน แต่ทีนี้คุณรักเงินรักถูกต้องไหม พี่เมย์ถามเอาพี่เมย์รักเงินก็คือรักเงินแล้วรักถูกต้องคืออะไรนะคะรักถูกต้องคือคุณต้องเห็นความสำคัญของเขาด้วย เห็นความสำคัญของเขาด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกสำนึกรู้คุณเขาด้วย นะคะ สำคัญจริงๆรักเงินจริงๆนะคะมีเงินเข้ามาในชอบยิ้ม สำคัญรักเงินนะคะอย่าบอกว่าหน้าเงินนะ <laughs> ไม่ใช่หน้าเงินหรือจะบอกว่าหน้าเงิน ถ้าหน้านี้เรามีเงินโอเคนะหน้าเนี้ยหน้าเงินหมายความว่าไง คือเห็นหน้านี้แล้วรู้เลยว่ามีเงินอะไรอย่างเงี้ยเห็นหน้านี้แล้วรู้เลยว่าต้องมีเงินจริงพี่เมย์ก็เป็นแบบนั้นจริงๆเพราะอะไรคะ ถ้าไม่มีเงินนะ คุณชีวิตคุณลำบากลำบากทุกเรื่องทุกเรื่องเลยก้าวเดินออกจากบ้านใช้เงินแล้วแล้วจะสำนึกรู้คุณเงินทีนี้จะรู้ได้ยังไงว่าเงินสำคัญมากแค่ไหนเราจะให้ความรู้สึกสำนึกรู้คุณน่ะออกมาจากจิตใจของเราอ่ะออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจของเราได้อย่างไรความรู้สึกนั้นน่ะจะไปเอามาจากไหน แล้วเราจะสำนึกรู้คุณน่ะให้ได้แบบเขาเรียกว่าพลังงานได้ดึงดูดจริงๆอ่ะแล้วคุณค่อยมาเพียรทำปฏิบัติ4ข้อเคล็ดลับที่พี่เมย์จะบอกว่าเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน เขาเรียกว่าคุณภาวนาจิตไปก่อนนะคะภาวนาจิตสำนึกรู้คุณเงินไปก่อนทีนี้คิดตามพี่เมย์แบบนี้นะคะ เงินสำคัญยังไงแบบไหนนะคะคลิปนี้พี่เมย์จะใช้เวลาแค่ไม่เกิน20นาทีนะคะ เรามาดูกันก่อนเงินสำคัญมากแค่ไหนคุณจะคิดได้ยังไงว่าเงินสำคัญมากแค่ไหนก็เงินสำคัญก็เราใช้จ่ายชีวิตสะดวกสบายไงคะพี่ นะคะพี่เมย์นั่นแหละเงินน่ะสำคัญสำคัญจริงๆหนูรู้ว่ามันสำคัญ ทีนี้ให้คิดตามพี่เมย์สิ่งที่เราจะรู้สึกได้นะคะรู้สึกได้จากก้นบึ้งของหัวใจของเราได้เลยว่าเนี่ยสำคัญมากๆเลยและเห็นความสำคัญของเขามากๆเวลาภาวนาจิตมันจะได้ผลแล้วจะได้ดึงดูดเงินเข้ามาแล้วทีนี้ในชีวิตประจำวันเราก็เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินอีกเท่ากับว่าคุณภาวนาจิตแล้วในชีวิตประจำวันของคุณคุณไม่มีคิดบวกเลยการคิดบวกเป็นพลังที่เป็นอุปสรรค ของเส้นทางการไหลเข้าของเงิน ฟังไว้นะคะ เงินเขารักความสุขสนุกสนานเบิกบานใจ ถ้าคุณคิดลบเมื่อไหร่มันคือการไม่สนุกสนานเบิกบานใจมันคือความทุกข์ความกังวลความสั่นคลอนเพราะฉะนั้นน่ะเงินจะเข้ามาหาคุณไม่ได้กลายเป็นว่าคุณน่ะไปบล็อกเงินไว้ไม่ให้เขาเข้ามาสิ่งที่คุณภาวนาจิตไปอ่ะพอภาวนาไปปุ๊บโอ้ยภาวนาแล้วมัวแต่คิดลบทีเนี้ยภาวนาไปเถอะภาวนาทุกวันแต่คิดลบเรื่องเกี่ยวกับเงินตลอด คิดลบตลอดตำหนิติเตียนตลอดกลายเป็นว่าโอ๊ยโอ๊ยมาอีกแล้วมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไปซื้อนู่นซื้อนี่เข้าบ้านอีกโอ้อะไรอย่างเงี้ยอย่ามีพลังงานเหล่านี้เดี๋ยวก่อนนะคะเรามาดูก่อนว่าเราจะให้ความสำคัญกับเงินแล้วสำนึกรู้คุณเงินได้อย่างแก่ได้จากหัวใจอย่างลึกซึ้งแก่นแท้แล้วให้พลังที่เราภาวนาจิตอะดึงดูดได้อย่างไรต้องคิดยังไง คิดก่อนว่าเงินสำคัญแค่ไหนตั้งแต่อยู่ในท้องแม่คุณแม่ใช้เงิน ตั้งแต่ลูกเลยตั้งแต่รู้ว่ามีลูกตั้งครรภ์คุณลูกตั้งครรภ์ คุณแม่ตั้งครรภ์คุณลูกนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์เราเนี่ย คุณแม่ใช้เงินบำรุงเลี้ยงดูนะคะทนุถนอมอุ้มชูลูกที่อยู่ในครรภ์9เดือน คุณแม่ใช้เงินเท่าไหร่ นะคะ คิดตาม เงินมากมายแค่ไหน แล้วหลังจากคลอดนะคะ ไปคลอดที่โรงพยาบาลต้องใช้เงินเท่าไหร่ ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้เด็กทารก ในการที่ใช้เลี้ยงดูเด็กทารกคนหนึ่งนะคะ จนถึงวัยก่อนเรียน ใช้เงินเท่าไหร่ เงินเยอะมหาศาลไหมคะสำคัญไหมทีนี้ สำคัญมากแค่ไหน คิดดูนะ ตั้งแต่เราอยู่ในท้องแม่ คลอดออกมาก่อนวัยเรียน พอเข้าอนุบาลใช้เงินอีกไหมคะ เข้าอนุบาลแล้วที่สิ่งที่ต้องใช้คืออะไรบ้าง แล้วไหนจะที่จะต้องบำรุงดูแลสุขภาพลูกอีก ไหนจะต้องวัคซีน ไหนจะค่านม ไหนจะค่าวิตามินบำรุงหรืออื่นๆที่คุณแม่ดูแลคุณทั้งหลายอะนะคะ เด็กก่อนวัยเรียนต้องใช้เงินเท่าไหร่ ทุกๆวันในชีวิตของคุณใช้เงินเท่าไหร่ วัยเรียนประถมอนุบาลก่อนอะวัยเรียนนะคะ ก่อนวัยเรียนไปแล้ว เรียนอนุบาลใช้เงินเท่าไหร่ เรียนประถมใช้เงินเท่าไหร่ มัธยมต้นอีกเท่าไหร่ มัธยมปลายอีกเท่าไหร่ แล้วมหาวิทยาลัยอีกค่ะ เท่าไหร่ ใช้เงินไปมากน้อยแค่ไหน จนกว่าคุณจะได้เรียนจบ บางคนไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอก ไปเรียนเป็นด็อกเตอร์ แล้วเรียนปริญญาหลายๆใบ มีหลายๆปริญญา ประสบความสำเร็จมาแล้วด้วยเงินจำนวนเท่าไหร่ ที่คุณใช้มา ทีนี้ลองคิดตั้งแต่เป็นทารกจนถึงปัจจุบันนะคะ ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา จนมีชีวิตทุกวันนี้คุณใช้เงินไปกี่บาทกี่สตางค์จำนวนเท่าไหร่ แล้วใช้ชีวิตมีชีวิตมาอยู่ได้จนทุกวันนี้ ถ้าคุณไม่มีเงินเหล่านั้น ถ้าคุณไม่มีเงินเหล่านั้น คุณจะมีชีวิตมาอยู่ได้ทุกวันนี้ไหม คิดแค่นี้นะคะ แล้วเขาสำคัญมากไหมคะ สำคัญมากมายกับเราเหลือเกิน ถูกไหมคะ เนี่ยพี่เมย์อยากให้ทุกคนรู้ อยากให้รู้สึกนะคะ ให้คิดเลยว่า เงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณเคยได้รับมา มากมายแล้วมีบุญคุณกับคุณมากแค่ไหนเลี้ยงดูคุณมานะคะ คุณแม่เป็นคนคอยดูแลเลี้ยงดูใช่ ถ้าคุณแม่ไม่มีเงินคอยดูแลเลี้ยงดูคุณเช่นกันน่ะ เป็นยังไงคะ ทีนี้เห็นความสำคัญของเงินหรือยัง แล้วให้คิดย้อนไปอีกนะ คิดย้อนไปอีก ย้อนอะไรคะพี่เมย์ ย้อนไปเลยว่า คนเราใช่ไหมคะ คนไทยเนี่ยนับถือศาสนาพุทธนะคะ เรารับรู้แล้วเราเรียนรู้ว่ามีการเวียนว่ายตายเกิดกี่ภพกี่ชาติจนกว่าคุณจะไปนิพพาน แล้วคุณคิดดูซิกี่ภพกี่ชาติที่คุณใช้เงินน่ะ เงินจำนวนเท่าไหร่ มหาศาลมากมาย คุณเคยขอบคุณเขาสักครั้งด้วยความจริงใจไหม เดี๋ยวก่อน <laughs> พี่เมย์บอก พี่เมย์อินนะคะ เพราะว่าเขาสำคัญมากมายเหลือเกิน สำคัญมากมายมากๆ แล้วทีเนี้ยคุณเอาความรู้สึกเนี้ย เหมือนความรู้สึกที่พี่เมย์มีเกี่ยวกับเงินเนี่ย ตอนเนี้ย พี่เมย์รู้เลยเขามีบุญคุณมาก มากมายเหลือเกินที่ทำให้ฉันมีชีวิตได้ถึงทุกวันเนี้ย ฉันรักเธอเหลือเกิน ฉันสำนึกรู้คุณเธอมากมายเหลือเกินเงินจ๋า เงินที่รัก เหมือนคุณแม่ที่รักอะ เหมือนกันเลยนะคะ พี่เมย์ไม่ได้ร้องไห้เพราะว่ามีความทุกข์นะทุกคน พี่เมย์ซาบซึ้งในบุญคุณของเขา คุณรู้ไหมถ้าคุณไม่มีเงินแล้วคุณใช้จ่าย ในจิตวิญญาณดวงนี้ของคุณน่ะ ที่คุณเวียนว่ายตายเกิดที่คุณใช้มากี่ภพกี่ชาติ คุณได้สำนึกรู้คุณเขาบ้างไหม อย่างจริงจังเลยอะ เหมือนกับสำนึกรู้คุณคุณแม่น่ะ พลังงานเดียวกันเอาออกมาใช้ แล้วใช้ถ้อยคำมหัศจรรย์ซะ แล้วก็ใช้ความรู้สึกเนี้ย แล้วก็ภาวนาจิตในตอนเช้า พูด ขอบคุณสำหรับเงินที่ฉันเคยได้รับมาตลอดชีวิต ขอบคุณสำหรับเงินที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของฉัน เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณดวงนี้ของฉันทุกภพทุกชาติ ที่ทำให้ฉันได้เติบโตและมีชีวิตมาถึงทุกวันนี้ จนกว่าฉันจะนิพพาน พูดไปเลยก็ได้ ขอบคุณ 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 คุณขอบคุณล่วงหน้าไปเลย อีกกี่ภพกี่ชาติไม่รู้ที่คุณจะได้เกิดมา เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างเงี้ย จนกว่าคุณจะตื่นรู้ จนกว่าคุณจะรู้ จนกว่าคุณจะตรัสรู้แล้วไปนิพพาน เงินอีกตั้งมากมายเท่าไหร่ ขอบคุณแล้วสำนึกรู้คุณเขาซะ นั่นคือสำคัญมากๆ นะคะ พอคุณได้พลังงานเหล่านี้แล้ว เนี่ย เดี๋ยวพี่เมย์จะบอกนะคะ 4 สิ่งที่คุณจะต้องทำในระหว่างวัน หลังจากที่คุณได้ภาวนาจิตสำนึกรู้คุณแล้ว จดจำนะคะ พลังงานเหล่านี้คุณต้องมีในตัวคุณเลย 4 สิ่งเหล่านี้ สิ่งแรกคืออะไร เบิกบานแล้วก็มีความสุข คุณจะต้องมีพลังงานของความเบิกบานแล้วก็มีความสุข เงินถึงจะวิ่งเข้ามาหาคุณ เพราะว่าเงินเขารักความสุข ความเบิกบานใจ เป็นคนที่มีความสุขซะตอนนี้ อย่าไปรอว่าหนูต้องมีเงินเท่านี้ก่อนแล้วหนูค่อยมีความสุขค่ะ แล้วเมื่อไหร่คุณจะมีเงินเท่านี้แล้วคุณถึงจะได้มีความสุข เพราะฉะนั้นมีความสุขตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมี มีความสุขกับตัวเองที่สิ่งที่ตัวเองรักที่จะทำ มีความสุขสนุกสนานข้อที่1แล้วเงินจะวิ่งเข้ามาแล้วคุณจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ข้อที่2คืออะไรคะ อย่าคิดลบ ห้ามคิดลบไม่ว่าเรื่องใดทั้งสิ้น โดยเฉพาะเรื่องเงิน ห้ามตำหนิ เวลามีบิลมา โอ๊ยบิลมาอีกแล้วต้องจ่ายอีกแล้วเนี่ย เป็นการไปตำหนิไม่ให้ความเคารพไม่สำนึกรู้คุณเงิน คุณรู้ไหมถ้าบิลนั้นมา ถ้าคุณไปพูดแบบนี้ปั๊บ คุณจะมีปัญหาปุ๊บ นะคะ แล้วมันจะลดทอนเงินที่คุณมีอยู่ให้หมดไป ไม่ว่าคุณจะมีมากน้อยแค่ไหน ถ้าคุณไปตำหนิติเตียนคิดลบคุณรู้ไหม ให้จำคำพี่เมย์นี้ไว้ จำคำนี้ไว้นะ ถ้าคุณคิดลบเมื่อไหร่ คุณมั่นใจไหมว่าคุณจะยอมสูญเสียเงินที่คุณมีอยู่ ไปกับการคิดลบ คิดแค่นี้ นั่นคือพลังงาน ทั้งหมดเนี่ยคือพลังงานที่พี่เมย์เอามาบอกนะคะ ข้อที่2อย่าคิดลบ อย่าตำหนิ อย่าบ่น อย่าไม่พอใจ อย่ากังวล ไม่ต้องกังวล มีความสุขสนุกสนานใช้ชีวิตของคุณ ภาวนาจิตเรียบร้อยแล้วให้มีความสุขสนุกสนานไปใช้ชีวิตอย่างร่าเริง อย่ากังวล อย่าคิดลบ ถัดไปข้อที่3เชื่อมั่น สร้างความเชื่อให้กับตัวเอง ว่าตัวเองเป็นคนที่มีความมั่งคั่งได้ ภาวนาจิตไปแล้วเดี๋ยวจักรวาลมอบให้ ไว้วางใจจักรวาลข้อที่4เชื่อมั่นนะคะ สร้างความเชื่อให้กับตัวเอง เชื่อให้สนิทใจ เชื่อไปเลย ฉันภาวนาจิตแล้วฉันได้แน่นอน เดี๋ยวก็มานะคะ แล้วข้อที่4ไว้วางใจ อย่าไปลังเลสงสัย 4 ข้อนี้ ให้อยู่กับตัวเอง แล้วคุณจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินนะคะ หลังจากที่คุณปฏิบัติการสำนึกรู้คุณเงินแล้วเนี่ย 4 ข้อที่คุณจะต้องมีก็คือเบิกบานมีความสุขให้ได้ในทุกวัน อย่าคิดลบ 3 เชื่อมั่น สร้างความเชื่อแล้วก็มั่นใจ 4 ไว้วางใจจักรวาล มาแน่นอนเงินน่ะมาแน่นอน มันจะเพิ่มพูนแน่นอน แล้วก็ไปลันลาซะ นั่นคือหน้าที่ของคุณแค่นั้น เนี่ยง่ายไหมเนี่ยแล้วเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินลองไปทำดู ทำไปเรื่อยๆแล้วทำให้เกิน28วันติดต่อกันอย่าขาดอย่าแม้แต่คิดลบถ้าคิดลบต้องเปลี่ยนเป็นพลังงานบวกทันทีโอ๊ยแต่ว่ามันก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับฉันนะนู่นนี่นั่น แล้วคิดหลายๆเรื่องเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นเวลาคิดลบแล้วให้ผันกลับให้ผันคำกัดเด็ด ทันทีทันใดเวลาคิดลบไปแล้วปุ๊บเฮ้ยรู้ตัวว่าคิดลบ รีบพูดบวกทันทีพูดบวกให้เป็นแรงมหาศาลท่วมท้น ให้ลบความคิดลบนั้นไป นะคะแล้วนี่คุณจะกลายเป็นคนที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน พลังงาน4ข้อนี้จดจำไว้นะคะพอชวิดีโอกลับไปแล้วจดแล้วก็ทำให้เป็นคนแบบนี้พอคุณเป็นคนแบบนี้มีทั้ง การพลังงานแห่งการสำนึกรู้คุณดึงดูดแล้วคุณก็เป็นแม่เหล็กดึงดูดอีกในทุกๆวันน่ะ พลังทวีจะวิ่งเข้ามาหาคุณแล้วคุณจะกลายเป็นคนที่มั่งคั่ง ร่ำรวยมีเงินเหลือเฟือแน่นอนถ้าคุณเป็นแบบนี้ได้ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้ได้เบิกบานมีความสุขอย่าคิดลบอย่ากังวล สร้างความเชื่อแล้วก็ไว้วางใจ4ข้อแค่นี้ นะคะแล้วก็ไปใช้ชีวิตลันลา ทำติดต่อกัน28วันแล้วพลังงานของคุณจะคงที่แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่เบิกบานมีความสุขโดยอัตโนมัติเป็นคนที่ไม่คิดลบอัตโนมัติแล้วเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำแล้วเป็นคนที่ไว้วางใจพอคุณเป็นอย่างนี้ปุ๊บ คุณเปิดท่อให้เงินไหลเข้า นี่คือการอนุญาตให้เงินเข้ามาในชีวิตของคุณ นี่คือการปลดล็อกเปิดก๊อกน้ำให้เงินไหลมาอย่างกับน้ำไหล นะคะและนี่คือเคล็ดลับนะคะสำหรับวันนี้นะคะห้องเรียนวันนี้ที่พี่เมย์เอามาฝากทุกๆคนนะคะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินด้วยวิธีการรักษาพลังงาน4พลังงานนี้ที่ต้องมีในตัวตนของคุณทุกวันแล้วคุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินนะคะค่ะและนี่ก็คือความรู้ที่วันนี้ที่เอามาฝากทุกคนและเป็นความรู้ที่พี่เมย์มั่นใจว่าทุกคนนำไปปฏิบัติแล้วคุณจะเป็นคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอนนะคะขอบคุณมากๆสำหรับทุกการรับชมนะคะขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์การกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะเวลาพี่เมย์อัปโหลดคลิปใหม่นำความรู้ดีๆมาฝากคุณคุณจะได้ไม่พลาดนะคะจะได้เกร็ดเคล็ดลับความรู้ไปใช้ในชีวิตของคุณแล้วคุณจะเป็นคนที่มีชีวิตในฝัน ถ้าคุณอยู่บ้านหลังนี้กับพี่เมย์เราจะจูงมือกันไปพี่เมย์จะจูงมือคุณนะคะ จะเอาพลังงานเหล่านี้เอามาเป็นเส้นทางนี้ให้คุณ แล้วให้คุณรักษาพลังงานตัวตนของคุณไว้ ถ้าคุณอยู่กับพี่เมย์ซึมซับไปทุกวันทุกวันทุกวัน พี่เมย์มั่นใจคุณจะเป็นคนนั้นได้อย่างไม่ยาก คุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยาก คุณจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย มีชีวิตในฝันได้อย่างไม่ยากนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ได้กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินในเร็ววันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วเจอกันใหม่นะคะ ในห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ มาดูว่าคลิปต่อไปพี่เมย์จะเอาความรู้เรื่องอะไรมาฝากนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วค่ะนะคะบ๊ายบายค่ะ